ผอคะผอคะ งานสมเด็จพระนารายณ์มหาราชผอใส่ชุดอะไรคะ
งานมีตั้งเป็นร้อย หึคิดอยู่เรื่องเดียว ไม่แต่ง
ท่านรองสาธิตคะ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านรองสาธิตจะใส่ชุดอะไรคะ
ยังไม่รู้เลย ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนเนี่ย
จ้าอาหารกบหมดหรือยังชีววิถีอ่ะ
รองปอปอคะรองปอปอคะ รองปอปอคะ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชรองปอปองจะใส่ชุดอะไรคะ
โอ้ไม่มีหรอกไม่มี ไม่รู้จะใส่อะไรเลย
รองพี่ก้อยคะรองพี่ก้อยคะ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช รองพี่ก้อยจะใส่ชุดอะไรคะ
ไม่ใส่หรอกไม่รู้จะใส่อะไร ไม่มีชุดเลย เครียดเนี่ย
งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านรองจะใส่ชุดอะไรคะ
อ๋อไม่มีชุดเลย ไม่รู้จะใส่ชุดอะไร <laughs> เวลา เวลาจะไปซื้อก็ไม่มีเลย ก็คงจะใส่ชุดธรรมดานี่แหละ
อาจารย์อภิชาคะอาจารย์อภิชาคะ
ครับ ว่า
งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแผนกวิชาช่างยนต์จะใส่ชุดอะไรกันคะ
แผนกคงไม่ใส่แต่ครูคงคงได้ใส่ครับ น่าจะใส่เท่าที่มี มีอะไรก็ใส่อย่างนั้นแหละครับโอเคนะครับ
อาจารย์โบ๊ทอาจารย์โบ๊ทคะ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังจะใส่ชุดอะไรกันคะ
ก็แผนกช่างไฟฟ้านะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้อินอะไรขนาดนั้น ก็ใส่เป็นชุด องค์กรชุดปฏิบัติงานตามปกตินั่นแหละครับ ไม่ไม่ไม่ได้อินอะไรมาก
อาจารย์เบนอาจารย์เบนคะ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแผนกวิชาช่างกลโรงงานจะใส่ชุดอะไรคะ
อืมอาจจะไม่ค่อยแต่งอะไรกันเท่าไหร่ครับเพราะว่าในแผนกมีแต่ผู้ชายอาจจะไม่ค่อยอินครับ
อาจารย์เออาจารย์เอคะ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์จะใส่ชุดอะไรกันคะ
เอ๊ยยังไม่ได้หาเลยอ่ะ จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อาจารย์พัดคะอาจารย์พัด
คะว่าไงคะ
งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแผนกสามัญสัมพันธ์จะใส่ชุดอะไรกันคะ
อุ๊ย งานเริ่มแล้วเหรอ ตายแล้วไม่มีชุดใส่เลยอะเตรียมตัวไงดีนะปีนี้
อาจารย์มาคะอาจารย์มาคะ
ครับ
งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแผนกวิชาการบัญชีจะใส่ชุดอะไรกันคะ
อ๋ออันนี้แผนกวิชาการบัญชีใส่อะไรก็ได้ครับเพราะว่าหน้าตาดีทั้งแผนกอยู่แล้วครับผม
อาจารย์นันนี่คะอาจารย์นันนี่คะ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลจะแต่งตัวกันยังไงคะ
อ๋อแผนกเนี้ยก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดาละค่ะเพราะว่าใส่อะไรก็สวย อาจารย์ปุ้มคะอาจารย์ปุ้มคะ
คะ
งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแผนกการจัดการสำนักงานดิจิทัลจะใส่ชุดอะไรกันคะ
อุ้ยไม่ใส่อะค่ะ ไม่มีเวลาจัดเตรียมเลยอะว่าจะใส่แบบธรรมดาธรรมดาก็พอค่ะ ไม่อยากไปเด่นกว่าใครเลยค่ะแค่นั้นพอเนาะ
อาจารย์ต้นคะอาจารย์ต้น งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแผนกวิชาเทคนิคพื้นฐานจะแต่งตัวยังไงกันคะ
ก็ง่ายๆสบายๆ
พี่บิวพี่ส้มคะ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเจ้าหน้าที่จะแต่งตัวกันยังไงคะ
โอ๊ยไม่มีเวลาหรอกค่ะทำงานเยอะแยะไม่มีเวลาเตรียมชุดค่ะ